สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Love Story นะคะ เขาอายใครไหมที่คบคุณ มาให้ไพ่ของแม่หมอสำรับนี้นะคะ เป็นเอ่อสื่อกลางนะคะ ให้รู้ไว้ว่าเขาอายใครหรือเปล่าที่คบคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นมาขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะ สักสามใบนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แม่หมอขอดูพลังงานหรือ energy ของคุณในช่วงนี้นะคะ ไพ่เก้าเหรียญกับไพ่เจ็ดถ้วยเก้าเหรียญกับเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วย เอ่อ กำลังอยู่ในช่วงของการตามล่าหาความฝัน ตามล่าหาความฝัน The Wheel of Fortune สองไม้เท้า แล้วก็ The Hierophant Energy ดีมาก Energy ของคนที่กำลังเติบโต Energy ของคนที่กำลังเรียนรู้ขั้นต่อไปของการใช้ชีวิต คุณผ่านไซเคิลหรือวงโคจรชีวิตของคุณช่วงหนึ่งมาแล้วอะ แต่ละช่วงวงโคจรของชีวิตอะเราก็จะมีสุขทุกข์ช่วงวิกฤตปัญหาช่วงนู่นนี่นั่นสารพัดแม่หมอเห็นว่าคุณอะผ่านช่วงเอ่อปัญหาหรือช่วงจังหวะของการใช้ชีวิตที่เป็นวงโคจรการใช้ชีวิตที่สำคัญมาแล้ว และคุณได้เติบโต คุณได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วย ใต้สำรับเป็น The Fool อืมตอนนี้มีอิสระ มีอิสระทั้งทางด้านจิตใจหลายๆอย่าง แล้วก็มีอิสระทั้งการงานด้วยนะคะ จิตใจการงาน อืม ดี พลังงานดี พลังงานของคนที่แบบดีมาก ของคนที่มีความรู้เยอะ มีความรู้ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ เรามาดูเขากันนะคะ เขาอายไหมที่คบกับคุณ เขาอายไหมคะที่คบกับคุณ The Hierophant เขาภาคภูมิใจมากกว่านะ ไพ่ของคุณขึ้นมาเลยอะ ไพ่ของคุณขึ้นมาเลย อู้ The High Priestess ไพ่ของคนที่มีความรู้ ไพ่ของคนที่ระดับแบบระดับโปรจริงๆอะนะ เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่หมอขอปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ โอเค มาดูเขาอายไหม อายใครไหม ที่คบคุณ แปดเหรียญ ไม่อายเลย ตอบตรงนี้เลย แค่สามใบนี้ก็รู้แล้วว่าเขาไม่อายเลย เขาภูมิใจ เขาภูมิใจที่สุดที่ได้คบคุณนะคะ The Magician คุณ เป็นไง เสียงกระดิ่งแม่หมอสะเทือน <laughs> สะเทือนหูไหม ถ้าใครใส่หูฟังอยู่คงตกใจ โอเค เขาอายใครไหมที่ได้คบคุณ ไม่เลย ไม่อายเลย แถมภูมิใจแบบโอ้โหเกินร้อยด้วย แม่หมอบอกเลยภูมิใจแบบเกินร้อย คุณเป็นคนที่มีความรู้ที่พลังงาน energy ของคุณนะคือคือเป็นแบบนั้นนะคือเป็น energy ที่มันอยู่เป็นพลังงานที่มันอยู่ในเนื้อในตัวคุณไปแล้วอะมันคือตัวตนของคุณไปแล้ว แล้วเขาภูมิใจด้วยว่าเขาเจอคุณเขาได้คนแบบคุณ คุณเป็นคนที่มีความรู้มากๆ คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดีมากๆ คุณเป็นคนที่ขยัน คุณเป็นคนที่จริงใจ คุณเป็นคนที่ อืมครบรสอะสำหรับเขาอะเขาเขาโคตรภูมิใจเลย ถ้าได้เดินกับคุณนะเขารู้สึกว่าเขาได้เดินกับคนที่ เป็นป๊อป เป็นเป็น pop star เป็นเอ่อคนที่มีออร่าคนที่ดูดีอะใครใครๆก็รู้จัก ใครๆก็มองคุณ ใครๆก็รักคุณ เขาเขาภูมิใจจริงๆ เขาไม่อายเลย บอก คือถ้าถ้าเกิดเขาพูดได้อะเขาจะบอกว่าแม่หมอตั้งหัวข้ออะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย น่าเกลียดมากเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่ามาตั้งหัวข้ออะไรอย่างนี้ เพราะเขาไม่เคยมีความคิดที่จะอับอาย หรือไม่เคยมีความคิดที่จะปิดบังคุณหรืออะไรในอายว่า เออคุณเป็นแฟนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ใครรู้เลย เขาไม่ได้มีความคิดแบบนั้นเลยอะ เขายิ่งอยากโชว์ แม่หมอรู้สึกเขาอยากโชว์มากๆ แล้วเขาอยากแสดงให้คนอื่นเห็นด้วยว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ถ้าไปเดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามเดิน ถ้าถ้าคบกันใหม่ๆ ก็จะพยายามเดินใกล้ชิดที่สุดให้คนอื่นรู้ไว้ว่าเฮ้ยนี่ นี่คนของฉันนะอะไรอย่างเงี้ย นี่คนของผมนะ นี่แฟนฉันนะอะไรประมาณนี้เลยนะคะ หรือถ้าคบกันแล้วเขาก็จะกอด จะโอบกอด จะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลยทันที เพราะเขารู้สึกภูมิใจ เขารู้สึกดีมากๆกับคุณนะคะ มาดูโอ้ยมีไพ่ The Sun ใต้สำรับด้วยเห็นไหม เขารู้สึกเขารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับคุณน่ะ แล้วจะไปอายทำไมอ่ะ อยากโชว์มากกว่า อยากโชว์ อยากให้คนอื่นรู้มากกว่าว่าคบกับคุณ ประมาณนี้เลย เขาภูมิใจด้วยนะ แล้วดูสิหกดาบ หกดาบ ห้าดาบ หกดาบ ห้าดาบ สี่เหรียญ แล้วก็สี่ไม้เท้า เออ พลังงานที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ย แม่หมอทำให้นึกถึงพลังงานของคุณว่า คุณน่าจะ เป็นคนที่ยังไม่ค่อย เก็ตกับความสัมพันธ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะมีไพ่ห้าดาบเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยากจะพาคุณออกจากผู้คนที่แบบเป็นคู่แข่งเขาอะ ใต้สำรับเป็นเจ็ดเหรียญ อารมณ์ความรู้สึกของเขา เขารอที่จะแต่งงาน เขารอที่จะแบบจริงจัง เขารอที่จะสร้างครอบครัว เขารอที่จะเอออยู่ด้วยกันกับคุณน่ะ ใจจะขาดแล้ว พูดง่ายๆ ไม่อยากให้มีคู่แข่งแล้ว ถ้าเขายังไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบเต็มตัวเต็มร้อยหรืออะไรก็ตามนะตอนนี้ เขารู้สึกหวั่นไหวมากๆกับความสัมพันธ์นี้ เพราะเขากลัวผู้คนน่ะ หรือคนอื่นๆน่ะ ที่แม่หมอบอกไปตอนแรกว่า คุณเป็นคนเป็น pop star คุณเป็น pop star คุณคุณเป็น ท็อปอะเออ อะไรแบบเนี้ย คุณมีออร่า มีเสน่ห์ แล้วใครอยู่ใกล้ก็ คือใครก็อยากอยู่ใกล้เนี่ย เขากลัวศัตรูคู่แข่ง เขากลัวคนอื่นจะมาแย่งคุณไป แล้วเขากลัวความหวั่นไหวของคุณที่มีกับคนอื่นด้วยนะ จริงๆแอบกลัวเล็กน้อย เขาอยากจะพาคุณ ถ้าคนคนนี้เป็นคนไกลคืออยากจะพาไปอยู่ด้วยเลยอะ เนี่ยเพราะมันมีมีไพ่หกดาบเนี่ย ถ้าเป็นคนต่างจังหวัด ถ้าเป็นคนต่างประเทศ หรือถ้าเป็นคนไกลกันไม่ได้ทำงานกันคนละที่หรืออะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะอยู่กับคุณน่ะ อยากจะอยู่ใกล้ๆอ่ะ อยากทำงานด้วยกันน่ะ เออ จะได้เห็นกันทุกวัน จะได้ไม่ต้องมีใครที่ เอ่อ เข้ามาจีบคุณ เพิ่ม เข้ามาขายขนมจีบ เข้ามารู้สึกดี มามอบความรู้สึกดี เขามองว่าเขามีคู่แข่งนะ ที่แม่หมอเห็นนะ เขามองว่าเขาเป็น เขามีคู่แข่ง แล้วเขาก็รอการตัดสินใจของคุณด้วย ว่าคุณจะยอมให้เขาเข้ามาในชีวิตแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก เขาไม่ได้อายเลยจริงๆ หรือจะกลับกันนะ อืม หรือจะกลับกัน หรือคุณน่ะไม่กล้าเปิดเผยเขามาดูหัวใจของคุณละกัน มาดูความรู้สึกของคุณที่มีกับเขา ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา The Empress สิบดาบ สามถ้วย แล้วก็หกไม้เท้า ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขา ขยายสิบดาบให้แม่หมอหน่อย The Hangman กับสี่ถ้วย สองเหรียญ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาจริงๆคุณก็รู้สึกดี คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารัก คุณรู้สึกว่าเขาเป็น เป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ มันมีความเป็นเพื่อนเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณ แต่สำหรับเขาว่ามันไม่ได้มีความเป็นเพื่อนนะ มันมีความ ความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลย แต่ของคุณน่ะที่รู้สึกกับเขาอ่ะ เออ ในตอนนี้คือรู้สึกดี รู้สึกว่า เขาก็ สร้าง สร้าง เอ่อ ความกระชุ่มกระชวยให้หัวใจคุณได้อะนะคะ แต่ที่แม่หมอเห็นคือคุณมีบาดแผล คุณมีบาดแผลอยู่ในใจ คุณอาจจะเคยผ่าน คุณอาจจะเคยผ่านความผิดหวังทางด้านความรักมาก่อน เจอ เจอปัญหา เจออุปสรรคบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณมาก่อน คุณเลยไม่กล้าที่จะเปิดใจ คุณเลยแบบขอรอไปก่อนละกันนะ ขอใช้เวลาหน่อย น่าจะเป็นคุณมากกว่าที่ไม่อยากที่จะ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถามว่าเปิดเผยไหมก็ ก็ได้นะ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คนอื่นก็รู้ไม่ได้ปิดอะไร แต่ไม่ได้ชัดเจนกับเขา ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนว่าไปต่อแต่งงานกันเถอะ หรือคบกันต่อยาวๆ หรือเราเป็นแฟนกันเถอะ หรืออะไรที่มัน มันค่อนข้างที่จะให้การยืนยันกับเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกของคุณน่ะ คุณกลัวบาดแผลที่มันยังอาจจะยังไม่หายดี หรือมัน มันเป็นปมในใจของคุณไปแล้วว่าจะต้องดูใครจะต้องดูให้นานๆหน่อยเออ ออกไลน์มาก็จะได้แบบ เออ เลิกกันได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณมีประสบการณ์ทางด้านความรักแล้วนะคะ อืม ค่อนข้างที่จะกังวลด้วยเกี่ยวกับ การที่จะคบกันในครั้งนี้ คุณนั่นแหละเป็นฝ่ายกังวล เขาไม่ได้กังวลอะไรเลย คุณกังวลมากกว่า อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ เขาไม่ได้อายเลย ถามว่าคุณอายไหม คุณก็ไม่ได้อายนะ เอาจริงๆ คุณก็ไม่ได้อาย แต่คุณไม่กล้าที่จะเปิด เขาถามว่าแฟนเหรอ คุณก็แค่ยิ้มแบบเนี้ย ประมาณเนี้ย ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้เปิด ไม่ได้ยอมรับเต็มร้อยนะคะ และ บทสรุปสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงคะ บทสรุปสถานการณ์นี้จะเป็นยังไง หนึ่งดาบ หกเหรียญ อัศวินถือถ้วย แล้วก็เจ็ดเหรียญ บทสรุปก็ ก็โอเค บทสรุปก็ออกมาแบบ happy ending นะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้น คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นอย่างที่บอกไป แต่ก็ให้เวลาตัวเองได้ ได้ตามหาสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดมากกว่านะคะ คุณสองคนน่ะจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไปตลอดเลย แล้วก็ถ้าจะให้ happy ending จริงๆอ่ะ จะมีผู้ใหญ่คอยเป็นตัวกลาง คอยเป็นแม่สื่อพ่อสื่อ คอยเป็นคนที่จะมา confirm ว่า เอ่อ มายืนยันว่า เออ คนนี้เหมาะกันจริงๆ คน ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ เขาอาจจะรู้จักผู้ใหญ่คนนี้เขาอาจจะรู้จักทั้งคุณ แล้วก็ คนที่คุณถามถึง เขาคนนั้นน่ะ อาจจะรู้จักแล้วก็ เออ เออ คนนี้ดีนะ อยู่ในสายตานะ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามีอะไร เหมือน เหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็นหลักประกันว่า โอเค ไม่มีปัญหาอะไร เขาดีจริงๆ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าจะต้องรอนิดนึงแหละนะ ต้องใช้เวลา เพราะว่าในตอนนี้คุณอยากที่จะ pop star ขึ้นมาแล้ว The Star คุณอยากที่จะใช้ชีวิต ให้คุ้มค่า อะไรประมาณนี้ก่อน แล้วก็มันมีความสุขนะ การที่ได้คบกัน การที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ที่เหมือนสดใหม่เสมออ่ะ คุณรู้สึกดีมากกว่า ถ้าความสัมพันธ์ที่มันจริงจังอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณผ่านกระบวนการนั้นมาแล้ว แล้ว แล้วมันไม่สดใหม่ มันรู้สึกว่าพอหลังแต่งงานไปแล้วอ่ะ ก็ไม่เกินสามปีหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ดู ดูรู้สึกว่าเหี่ยวเฉาอ่ะ ดูมีความรับผิดชอบในเรื่องอื่น จนทำให้ ไม่ได้สดใหม่แล้ว และในตอนนี้มันเหมือนสดใหม่ตลอด คุณอยากจะรักษาความสัมพันธ์ ความสดใหม่ ความน่ารัก เอ่อ ความกระชุ่มกระชวยหัวใจอย่างเงี้ย ไป ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสเรื่อง เรื่องอื่นๆ ที่ทำให้สนุกสนาน ทำให้สบายใจกันมากกว่านะคะ แล้วมาดูว่าไพ่ Oracle อยากบอกอะไร เอาสำหรับนี้แล้วกันนะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้คะ เซนส์สัมผัส หนีไม่พ้น อ่า แล้วก็แม่หมอเห็นใบหนึ่งที่ ที่ออกมา ความเจริญรุ่งเรือง โอเค ไพ่อยากจะบอกความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าคุณน่าสัมผัสได้นะ เอาจริงๆ คุณสัมผัสได้กับ กับเขาคนนี้ คุณสัมผัสได้กับความสัมพันธ์แบบนี้ว่า เฮ้ย มันไม่เหมือนเดิมนะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันไม่เหมือนคนก่อน มันไม่เหมือนความสัมพันธ์ที่เคยผ่านมา คน คุณมีเซนส์น่ะ พูดง่ายๆเลย ไพ่ เอ่อ The High Priestess ไพ่ The Hierophant น่ะ เป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณของตัวเอง เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีความฉลาดมากๆ เนี่ย คุณ คุณใช้เซนส์ของคุณเนี่ยแหละดูคน และคุณก็รู้ด้วยว่าคนคนนี้มีความพิเศษนะ แต่คุณน่ะอยากจะให้เวลา ให้เวลากับตัวเอง แล้วก็ให้เวลากับเขาด้วย แล้วก็ให้เวลากับความสัมพันธ์ คุณรู้สึกมีความสุขมากกว่าในการอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ณ ตอนนี้ก็อยากจะเก็บเกี่ยวความสุขดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนะ บอกได้เลยว่าต้องอดทนนะ ต้องอดทน อดทนแบบสูงมากๆด้วยนะคะ แต่คุณไม่ได้ใจร้าย อืม คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่ เหมือนกับใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังอะ มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็สัมผัสได้แบบนั้น เขาน่าจะไม่งอแงอะไรหรอกนะคะ ไม่งอแงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็คือน่าจะหนีกันไม่พ้นนะคะ คุณสองคนน่าจะหนีกันไม่พ้นแหละ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่เป็นความอดทนเป็นระยะเวลาที่หอมหวาน คุ้มค่า วันหนึ่งก็คือคุณจะตัดสินใจได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเออใช่เขาจริงๆผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ แล้วก็เขาก็ยังเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ทุกๆคนเลย ขอขอให้พวกคุณมีความสุขนะคะ ในปีหน้า แล้วก็ในทุกๆปีเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ